น้อมกราบ คติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ จดคาถานี้ใส่กระเป๋า มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เห็นผลทันตา หมั่นท่องคาถานี้ เงินเพิ่มพูน มั่งมีทรัพย์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขัดสน จดคาถานี้ใส่กระเป๋า หมั่นท่องภาวนา มีกินมีใช้ ไม่ขัดสน พระคาถาสุดศักดิ์สิทธิ์นี้เหมาะสำหรับใครที่กำลังขัดสนเรื่องเงิน การเงินติดขัด หมุนเงินไม่ทัน เงินขาดมือ ให้ลองสวดภาวนา พระคาถาอิติปิโสหูช้าง ตำรับของวัดกลางบางแก้ว แล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ทันตา อีกทั้งทรัพย์ไม่ขาดเลย ไปติดตามกันเลยว่าต้องสวดภาวนาอย่างไร พระคาถาอิติปิโสหูช้าง เป็นคาถาเก่าแก่โบราณ มีอานุภาพหลากหลายประการ ทั้งด้านโภคทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดมือ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน และยังมีอานุภาพอื่นๆ หรือปรารถนาสิ่งใดก็สามารถใช้ได้ อยู่ที่อุปเท่ห์หรือเคล็ดในการใช้ ซึ่งหลายพระคณาจารย์ก็มีเคล็ดในการใช้ที่แตกต่างกันไป เช่น อิติปิโสหูช้างโภคทรัพย์ ตำรับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ก็มีเคล็ดการใช้ เน้นไปที่เรียกทรัพย์ เงินทองให้ไหลมาไม่ขาดสาย ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวาง และอีกหนึ่งตำรับ คือ อิติปิโสหูช้าง โดยวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม มีเคล็ดการใช้อยู่หลายประการ โดยผู้ใช้ต้องตั้งนะโมสามจบ พร้อมกับระลึกถึงหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วก่อนเสมอ แล้วจึงสวดบริกรรมพระคาถาอิติปิโสหูช้าง ดังต่อไปนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho itipi so bhagavā. Buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ itipi so bhagavā sammāsambuddho. สำหรับเคล็ดการใช้พระคาถาอิติปิโสหูช้างบทนี้ ท่านว่า พระคาถาอิติปิโสบทนี้ ถ้าหาทรัพย์มิได้ ให้เขียนไว้ก้นถุง ทรัพย์มิขาดเลย เสกด้วยคาถานี้ 108 คาบ พระคาถานี้มีกินมิรู้สิ้นเลย ให้ภาวนา 108 คาบ ประสงค์สิ่งใดได้ดังปรารถนาแล ถ้าถูกจองจำ ให้ภาวนาเก้าคาบหลุดแล ถ้าจะให้เป็นจังงัง เอาลิ้นดุนเพดาน ว่า 11 คาบ อย่างไรก็ดี การจะใช้คาถาให้เกิดผล ผู้ใช้ควรมีศรัทธา ประกอบกับการตั้งจิตให้มั่น อย่าให้จิตหวั่นไหว ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว แล้วจึงบริกรรมคาถา โดยเฉพาะในคราที่ขัดสนเรื่องเงิน หาทรัพย์ไม่ได้ หาทรัพย์ลำบาก ก็ให้เขียนคาถานี้ลงในถุงเงิน หรือกระเป๋าสตางค์ที่ผู้สวดใช้เป็นประจำ เชื่อว่าจะทำให้เงินทองไม่ขาดมือ หากินได้คล่อง และไม่ว่าจะเป็นคาถาอิติปิโสหูช้าง ตำรับครูบาอาจารย์ท่านใดก็ตาม จะใช้ได้ผลหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น และศรัทธา ประกอบกับสมาธิจิตของผู้สวดด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระคาถาสุดเข้มขลัง พระคาถาอิติปิโสหูช้าง ของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว สวดภาวนาแล้ว ชีวิตจะดี ส่งเสริมเรื่องการเงิน มีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านต้องขยันทำมาหากินด้วย เพื่อชีวิตจะได้มีกินมีใช้ในอนาคต อีกหนึ่งบทคือคาถาอิติปิโสหูช้างโภคทรัพย์ ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ก่อนสวดภาวนาให้ว่านะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddho itipi so bhagavā. Buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā. Arahaṃ itipi so bhagavā. Sammāsambuddho. ขอให้ธนบัตรใบอื่นไหลมาดั่งวาริน Etena saccena adhiṭṭhāmi. พระคาถาบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อพรหมท่านเป็นพระเถราจารย์ที่เก่งกล้าในเรื่องพุทธาคมมากมายด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ ผู้มีศีลธรรมประกอบด้วยศรัทธา หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำทุกเช้าค่ำ ลาภผลเพิ่มพูน มั่งมีโภคทรัพย์ ทวยเทพเทวดาคุ้มครองรักษา หลวงพ่อพรหมถาวโร ท่านถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดี ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีมะแม ตรงกับวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2426 ณ ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อพรหมในขณะเยาว์วัย ได้ศึกษาอ่านเขียนกับพระในวัดใกล้บ้าน ศึกษาอักขระขอมควบคู่กับภาษาไทยตั้งแต่ก่อนอุปสมบท เมื่ออายุครบบวชได้อุปสมบทที่วัดเขียนลาย ตำบลบ้านแพรก อำเภอแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2447 ได้รับฉายาว่าถาวโร โดยมีหลวงพ่อถม วัดเขียนลาย เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนชำนาญ และเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หลวงพ่อพรหมเริ่มศึกษาวิชาไสยศาสตร์และอาคมกับอาจารย์ที่เป็นฆราวาส ชื่ออาจารย์พ่วง ต่อมาเมื่ออุปสมบทแล้ว จึงได้ศึกษาอสุภกรรมฐาน สมถกรรมฐาน และวิปัสสนาจากหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ไม่ทราบวัดอยู่ประมาณ 4 ปี ในพรรษาที่ 5 อาจารย์พ่วงได้พาไปฝากอาจารย์ปู่วร ซึ่งเป็นฆราวาส และได้ศึกษาวิชาแขนงต่างๆ เป็นเวลา 5 ปีเต็ม จนกระทั่งอาจารย์ปู่วรถึงแก่กรรม ซึ่งในภายหลังหลวงพ่อพรหมได้นำกระดูกมาเก็บไว้ที่วัดช่องแค จากนั้นหลวงพ่อพรหมก็ไม่ได้ไปศึกษากับอาจารย์ท่านใดโดยตรง แต่มีการศึกษาแลกเปลี่ยนวิชากับอาจารย์รุ่นพี่และรุ่นเดียวกันในระหว่างธุดงค์ เช่น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นต้น หลวงพ่อพรหมจะเดินธุดงค์ทั้งเส้นทางใกล้และไกล โดยหลวงพ่อเคยเดินธุดงค์ไปที่ประเทศพม่าถึงเมืองย่างกุ้ง และได้มีโอกาสที่ไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง และเดินธุดงค์ผ่านทางด่านเจดีย์สามองค์ ผ่านเทือกเขาน้อยใหญ่ และธุดงค์อยู่ในประเทศพม่าเป็นเวลานาน จึงเดินทางกลับประเทศไทย ทางด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก และเดินเรื่อยๆ ไปจนถึงเขาช่องแค ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เกิดฝนตกหนัก หลวงพ่อพรหมได้หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำ ซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อพรหมเห็นว่าเป็นที่วิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญธรรม จึงเริ่มปลูกต้นไม้แห่งศรัทธาลง ณ ช่องเขาแห่งนี้ ขณะที่หลวงพ่อพรหมจำศีลปฏิบัติธรรมอยู่นั่น ที่วัดช่องแค มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่แล้วสองรูป แต่ยังไม่มีเจ้าอาวาส ภายในวัดยังไม่มีเสนาสนะใดๆ บริเวณวัดรกร้าง ต่อมาชาวบ้านในแถวนั้น ซึ่งมีความนับถือเลื่อมใสในตัวของหลวงพ่อ ได้นิมนต์ให้หลวงพ่อพรหมลงมาจำพรรษาข้างล่าง คือวัดช่องแคในปัจจุบัน หลวงพ่อพรหมจึงได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องแค โดยที่ชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคที่ดินเพิ่มขึ้น หลวงพ่อพรหมได้เริ่มต้นสร้างวัด จากวัดที่รกร้าง ไม่มีเสนาสนะใดๆ มาเป็นวัดที่มีกุฏิ ศาลาการเปรียญ โรงครัว ซึ่งส่วนหนึ่งของทรัพย์สินมาจากการขายสมบัติส่วนตัว และมรดกของหลวงพ่อเอง ต่อมาเมื่อทางวัดจะสร้างโบสถ์ ซึ่งต้องใช้ทุนทรัพย์สูง คณะกรรมการวัดจึงขออนุญาตหลวงพ่อสร้างวัตถุมงคลขึ้น หลวงพ่อพรหมไม่เคยย้ายไปอยู่วัดใดเลย ตลอดระยะเวลา 58 ปี โดยหลวงพ่อพรหมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2518 ณ โรงพยาบาลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี รวมอายุได้ 91 ปี 71 พรรษา นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ